ไม่สามารถที่จะทันในช่วงของเช้าของวันรุ่งขึ้นนั้นได้ เวลามันยังกลืนกินของมันไปด้วย วันนี้เราทั้งหลายต้องใช้เวลา ในการใช้ชีวิต เวลากลืนกินทุกสิ่งอย่างสรรพสิ่งแม้กระทั่งตัวของมันเอง เราทั้งหลายจะส่งอะไรกับปีเก่า จะต้องรับปีใหม่อย่างไร ในเมื่อเวลานั้นกลืนกินทั้งอายุ วันเดือนปี จึงสำรวจจงสำรวจความดีความชั่วที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงแก้ไข ให้มันดีขึ้นในปี 67 เราท่านทั้งหลายจึงได้มาเจริญพระพุทธมนต์ ในการยกใจตนให้สูง วันนี้ที่วัดเจนวาและก็หลายๆวัดได้จัดในการพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ในการส่งท้ายปีเก่าและก็ต้อนรับปีใหม่ แต่ปีเก่าหรือปีใหม่เวลาก็ยังหมุนไปเหมือนเดิม สิ่งที่จะเพิ่มเติมมาก็คืออายุที่เราจะได้ เมื่อเป็น